ตัวอย่างการสวดกรรมวาจาสมมติตน เพื่อสอนซ้อมอุปสัมปทาเปก วิธีตั้งนะโม ว่าดังนี้ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะ ภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโตสัมมา สัมพุท ธัสสะ ต่อไปเป็นกรรมวาจาสมมติตนเพื่อสอนซ้อม อุปสัมปทาเปก เดี่ยว ให้นาคชื่อว่า ถาวระ อุปชาชื่อว่า สุจิตตะ ว่าดังนี้ สุนาตุ เมพันเตสังโฆ ถาวโร อายสมโตสุจิตตัสสะอุปสัมปทาเปโค ยะทิสังฆสะปัตตะกลัง อะหัง ถาวรัง อนุสาสยยัง ต่อไปเป็นคำสอนซ้อม สุนัสสิ ถาวระ อยันเตสัจกาโลภูตกาโล ยังชาตังตังสังคมัชเชปุชันเต สันตังอธิติวัตพัง อสันตังนัตถิติวัตพัง มาโควิทาสิ มาโคมังกุอโหสิ เอวันตังปุชิตสันติ สันติเต เอวรูปา อาพาทา กุฏทัง คันโด กิลาโส โสโส อปมาโร มนุโสสิ ปุริโสสิ ภุชิตโสสิ อะนะโนสิ นาสิราชพโต อนุญญาโตสิมาตาปิตุหิ ปาริปุณณวีสติวัสโสสิ ปาริปุณนันเตปัตตจีวรัง กินนาโมสิ โกนามเตอุปัชฌายโย ต่อไปเป็นกรรมวาจา เรียกอุปสัมปทาเปกเดี่ยวเข้าหมู่สงฆ์ สุนาตุ เมภันเตสังโฆ ทาวโร อายสมโตสุจิตตัสสะอุปสัมปทาเปโค อนุสิทโธโสมยา ยะทิสังคสะปตะกลัง ทาวโร อาคัจฉยะ